คุณชายรณพีนะคะน้องเจมมานั่นเองค่ะ
Handsome มาก
ก็ออกอีเวนต์เยอ
ใช
ตอนนี้ออร่าเริ่มมา
ะ
่
แล้วบอกเลยเรื่องหนึ่ง part หนึ่ง part สองไม่เท่าไหร่ part สามมันโอเค แต่เมื่อคืนนี้เริ่มดู
ใช่เลยใช่ไหม
ค่ะ
part เมื่อคืนรู้สึกว่าเฮ้ย
เอ้
ชอบน้องแต้วมากเลยอะน้องแต้ว
ยใช่ อ่ะ
ทำไมออร่าจับ
เก่งเนาะ
ใช่เนา
น้องแต้ว
จริงๆออร่าจับจริงๆรู้สึกว่าเออว่ะดังแน่ๆเลยคนนี้เป็นเด็กพี่เออีกคนหนึ่งที่ต้องดังแน่ๆแล้ว
ะ ค่ะ
part ของเขาอ่ะเป็น part ที่เป็นความรักไงแล้วมัน
ใช่
ใช
เป็นความรักออกแน่วกิ๊กแล้วทหารอากาศอะซ่า
เด็กๆอ่ะ
ฮ่า
ปกติทหารบกเหรอคะ
ไม่รู้ โอ้แต่แอบปลื้มเบาๆนะ
อ่ะ ใช่นะคะเดี๋ยวเราไปดูสัมภาษณ์คุณชายดีกว่านะคะน้องเจมมาค่ะกับนี่แหละคุณชายรณพีนะคะที่จะมา on air ต่อจากคุณชายรัชชานนท์
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างนะคะกระแส
อ่านหนังสือด้วยวันนี้ก็มาร่วมกิจกรรม Bookanista นะครับก็เป็นการเชิญชวนให้คนให้เด็กทุกท่านอ่านหนังสือครับผมมารณรงค์ให้อ่านหนังสือโดยที่วันนี้มีนักเขียนของสถาพรบุ๊กมาด้วยนะครับก็เป็นผู้เขียนของสุภาพบุรุษจุฑาเทพก็มาร่วมกิจกรรมด้วยกันครับผม
ร้องเพลงด้วยแฟนคลับเยอะมากเลย
ใช่ก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจผมวันนี้ครับแล้วก็เพลงที่ร้องไปก็รักแท้อยู่เหนือกาลเวลาเวอร์ชันรณพีครับผม
ค่ะ เป็นยังไงบ้างตอนนี้รณพีจะออกอากาศให้ได้ชมกันแล้ว
ใช่ก็ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นที่ว่าใกล้จะมาถึงเราแล้วก็ลุ้นว่าคนดูจะชอบไหมแล้วก็คือที่สำคัญคืออยากให้คนดูดูแล้วมีความสุขมากมากมากเลย กดดันไหมไม่กดดันนะเพราะว่าคือที่จริงแล้วผม รู้สึกว่าถ้าเกิด5เรื่องนี้ออกมาดีประสบความสำเร็จผมก็ happy มากแล้วเพราะว่าเราก็มีส่วนร่วมในทั้งเรื่องที่1ถึง4เลยครับเพราะฉะนั้นไม่กดดันฮะ
เรามีแบบโผล่ออกมาในแต่ละตอนอยู่บ้างแฟนๆพูดถึงเรายังไงบ้างอะคะ
เขาก็จะบอกว่ารณพีน่ารักนะแล้วก็เหมือนแบบออกมาแล้วมีฮาแล้วก็ขี้อ้อนอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ที่สำคัญคือ เหมือนออกมาแล้วก็ชอบไปยุ่งกับพี่ๆครับก็เป็นตัวซนตัววุ่นวายของบ้านเลยครับ
ค่ะแล้วในรณพีนี้จะมีแบบความตื่นเต้นเรื่องราวนี่จะแบบยังไงบ้างคะ
ในรณพีก็จะเป็นออกแนวดราม่าโรแมนติกนะครับก็จะมีความมีบู๊มี จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเศร้าของทั้งสองท่านนะครับทั้งรณพีเพียงขวัญจะมีเรื่องราวที่ คือทำให้ชีวิตต้องเศร้าที่ทำให้ชีวิตต้องลำบากแต่เขาเดินมาเจอกันเขาก็เลยต้องเดินต่อไปด้วยกันนะ
เรียกว่าจะเข้มข้นมากเลยใช่ไหมคะ
เรียกว่าก็จะต้อง
ใช่เข้มข้นนะจะเข้มข้นแล้วจะมีบู๊ร้องไห้ดราม่า comedy มีหมดเลยครับผมพี่นกก็ทำเต็มที่เลยฮะ
มีความแอคชั่นนี่มีมากน้อยขนาดไหนคะในรณพี
มีเยอะครับมีค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าในเรื่องเพียงขวัญมักจะโดน ลักพาตัวไปหรือโดนรังแกอะไรอย่างนี้ครับเราก็เป็นสุภาพบุรุษเราก็ต้องไปช่วยผู้หญิงที่เรารักใช่ไหมครับแล้วก็หลายๆท่านที่ หลายๆเหตุการณ์ที่รณพีก็ได้ไปช่วยหลายๆคนเหมือนกันครับผม
เรียกว่าน้ำตาท่วมเลยไหมคะ ตอนนี้จะมีแบบว่า
ก็พอมีอยู่นิดนึงประมาณนึงอยู่ครับก็อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักตัวละครก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเศร้าครับผมเป็นเรื่อง ที่ตัวเองก็คงแบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับพ่อแม่ครอบครัวเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่เศร้าพอสมควรครับ
ค่ะวันนี้เห็นแฟนๆมาต้อนรับเราขนาดนี้
รู้สึกไงครับดีใจครับดีใจที่วันนี้ทุกคนมาพร้อมใจกันมาด้วยกันแล้วก็มาร่วมกิจกรรม Bookanista ด้วยแล้วก็มาดูว่าได้มาเจอรณพีด้วยครับผมดีใจครับ
คิด ว่ามีแฟนคลับเยอะขนาดนี้ตอนแรกคิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ไหม
จริงๆผมไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้เพราะว่าคือแบบเราก็ยังไม่ถึงตอนตัวเองแล้วก็ คือก็ดีใจมากที่ทุกคนเขารักรณพีแล้วก็เลยวันนี้ก็มาเชียร์กันนะขอบคุณมากครับ
เพราะเห็นเหมือนพี่ไก่เขาจะพูดว่าเจมมานี่จะดังกว่าเจมส์จิอีกนะคะอะไรอย่างเงี้ยวรายุทธอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาพูดมาอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เราคิดว่าไง
พี่ไก่ อ๋อ อันนี้ผม คิดว่าเรื่องดังไม่ดังมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับอย่างผมก็เป็นแบบนึงเจมส์จีก็เป็นอีกแบบนึงครับผมส่วนแล้วผมก็ไม่ได้ คืออยากจะให้คนดูรักละครที่เราเล่นมากกว่าชอบละครที่เราเล่นมากกว่าครับผมแล้วผมเชื่อว่าทุกอย่างก็จะเป็นไปตามธรรมชาติเองครับ
เรียกว่าตลอดเวลาเราได้ติดตามตั้งแต่เรื่องแรกธราธรทุกเรื่องก่อนจนมาถึงเรื่องเราป่ะคะ
ดูหมดเลยครับคือติดตาม เกือบทุกตอนก็ว่าได้ก็คือจะชอบดูชอบคือผมจะชอบดูฉากที่ห้าพี่น้องเข้ากันคือผมจะรู้ไงครับว่ากว่าจะถ่ายฉากนี้ออกมาได้เงี้ย มันยากแค่ไหนหรือว่ามันนานแค่ไหนก็เวลาดูออกมาแล้วมันรักกันจริงๆมันสนุกมันตลกเราก็ดูแล้วยิ้มไปด้วยครับผม
ให้ฝากติดตาม
เดี๋ยวพี่ถามขออนุญาตถามฝากถึงเรื่องงานอีเวนต์นิดนึงนะคะที่บอกว่ามีบอกว่า
โอเค ได้ครับได้
ทางช่องจะไม่ค่อยอยากจะรับเด็กพี่เอแล้วเพราะว่าด้วยความที่เอาเวลาไปรับงานอีเวนต์เยอะอะไรเงี้ยตรงนี้เรามองว่ายังไง
อืม ครับ ที่จริงเรื่องนี้ผมเองก็ไม่ทราบนะก็ไม่มีผู้ใหญ่เคยมาพูดกับผมเรื่องนี้ก็ส่วนใหญ่คือที่ผมรับอีเวนต์เนี่ยครับก็เป็นเพราะว่าคือเป็นเวลาที่ผมว่างจริงครับคือผมไม่เคยรับอีเวนต์หรือว่าที่มันจะไปกระทบต่อละครหรือการเรียนเลยอย่างเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพผมก็ถ่ายได้ตลอดเวลาครับก็เพราะฉะนั้นก็ผมเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองไปรับงานซะจนเยอะไปอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าก็มีการปรึกษากับทางผู้ใหญ่อยู่ตลอด
ก็ผมเชื่อว่าทางผู้จัดการทางพี่เอเขาก็มีคุยกับผู้ใหญ่อยู่แล้วว่าต้องเป็นยังไงหรือว่าการจะรับงานหรือว่ารับงานละครมันเป็นยังไงผมเชื่อว่าผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่แล้วครับ
แต่โดยส่วนตัวตัวเองไม่มีปัญหาผู้ใหญ่ไม่ได้มีแบบว่าติเตียนหรือว่าอะไรใด
ไม่มีปัญหาใช่ครับไม่มีเลยครับก็อย่างรณพีก็เพิ่งปิดกล้องไปเองครับผมเพิ่งปิดกล้องไปไม่นานนี้เองก็ถ่ายละครมาปีหนึ่งแล้วก็มีโอกาสที่ได้มารับอีเวนต์บ้างได้มาเจอแฟนๆบ้างครับผม
ให้ฝากติดตามรณพีจะออกต่อจากรัชนนท์
ได้ก็อยากจะฝากละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับตอนคุณชายรณพีวันที่15นะครับผมก็หลังจากรัชนนท์ก็จะได้ดูเลยครับ15 มิถุนาก็จะได้ดูนะครับผมแล้วก็ติดตามด้วยว่าบทสรุปของละครซีรีส์เรื่องนี้ครับจะเป็นยังไงครับก็ติดตามด้วยนะครับ
ขอย้อนหน่อยครับ
ได้ครับผมได้ครับสวัสดี
กดดันแค่ไหนครับกับ เรื่องสุดท้ายของเรา
ไม่กดดันนะเพราะว่าคือผมรู้สึกว่าเรื่องที่1 ถึง 4ก็เป็นผลงานของเราคือเรื่องที่1 ถึง 4แบบประสบความสำเร็จเราก็ happy แล้วครับส่วนที่เรื่องที่5ก็เป็นเหมือนเป็นตัวก็คือเหมือนมันเป็นละครใหญ่ละครเรื่องหนึ่งครับคือมันก็คือต่อกันเลยครับมันไม่ได้ผมไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องนี้กับเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้คือผมรู้สึกว่ามันเป็นละครใหญ่เรื่องหนึ่งประสบความสำเร็จผมก็ happy มากแล้วครับ
การโดนเปรียบเทียบกับ
กลัวไหมไม่กลัว เพราะว่าคือแต่ละคนก็แต่ละ character แต่ละคนก็คนละคนกันนะครับซึ่งคุณชายคนหนึ่งเขาก็มีแบบของเขาผมก็มีแบบของผมครับ ครับก็อยากจะฝากละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรณพีนะครับก็วันที่ 15 มิถุนายนนี้จะได้ดูกันหลังรัชชานนท์นะครับก็ติดตามด้วยว่าตัวสรุปของละครชุดนี้จะเป็นยังไงแล้วก็เข้มข้นแค่ไหนติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอสกู๊ปหน่อยนะคะ
ให้ on air แล้วอ๋อ
ใช่ 15 มิถุนายนนี้